สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Wuthering Waves นะครับ ในคลิปนี้ครับ ผมจะมาอธิบายสกิลครับ รวมถึงโชว์พวก skill Animation ครับ ของตัวละครที่จะเข้ามาใน patch 1.1 นะครับ นั่นก็คือน้อง Jinhsi นั่นเองนะครับ โดยที่เราจะเริ่มจากการโจมตีปกติกันก่อนเลยนะฮะ ส่วนท่านี้เป็นการโจมตีแบบ Heavy นะ
Shine forevermore.
ท่านี้จะเป็นการกระโดดโจมตีนะครับ แล้วก็นี้จะ เป็น Resonance Skill ขั้นที่ 1 ส่วนท่าไม้ตายหรือ
Moment of awakening.
Skill Q นะครับ จะปลดปล่อยพลังแห่งความปรารถนาครับ เพื่อสร้าง damage เป็น Spectro ครับ โดยสกิลนี้สามารถไล่กลางอากาศได้นะ
Oh, stars, heed my calling.
ถัดมาจะเป็น Resonance Skill Overflowing Radiance นะครับ หรือว่าผมเรียกง่ายๆว่าเป็น Resonance ขั้นที่ 2 แล้วกันนะ ก็หลังจากที่ Jinhsi ครับ ใช้การโจมตีพื้นฐาน 4 ครั้ง หรือว่าใช้ Intro Skill เนี่ย แล้วไม่ได้อยู่ในฐานะจุตินะครับ ก็จะเป็น Resonance ขั้นที่2นะครับ โดย Resonance ขั้นที่2เนี่ย Jinhsi จะอยู่ในร่างจุตินะครับ หรือว่าร่างที่มีเขาเนี่ยแหละ ก็จะสามารถทำการโจมตีนะครับ Heavy หรือการโจมตีปกติเนี่ยในกลางอากาศได้เลย รวมถึงในการใช้การ Dodge Counter นะครับ หรือการ Dodge ปกติได้เรื่อยๆด้วยนะ
Fluorescent shadows. Strike fast.
ถัดมานะครับ หลังจากที่ Jinhsi นะครับ โจมตีในฐานะร่างจุตินะ แล้วก็ร่างจุติเนี่ยหมดลงนะครับ Jinhsi จะได้รับ Ordination Go นะครับ หรือว่าเรียกว่า Resonance ระดับขั้นที่ 3 แล้วกัน ก็จะเปลี่ยนการโจมตีครับเป็น Heavy Attack นะครับ แล้วก็เป็นการโจมตีกลางอากาศด้วย โดยการโจมตีนี้ครับจะสร้าง damage เป็น Spectro แต่ว่าจะใช้ Stamina ด้วยนะ
Bask in starlight.
ส่วนท่าไม้ตายของ Jinhsi นะครับ ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นการทำ damage นะครับ ใช้มังกรครับพ่นไฟออกไปนะ สร้าง damage Spectro นะ
Evil be cleansed.
ทีนี้เดี๋ยวมาดู combo นะครับ ตั้งแต่ Jinhsi intro เข้ามาเลยจนถึงท่าไม้ตายนะว่าจะเป็นยังไง
Bask in starlight. Evil be cleansed.
สำหรับ buff Unison นะครับ ก็จะได้มาหลังจากที่เราใช้โหมดจุติจบลงนะ ก็จะช่วยให้ Jinhsi นะครับ ง่ายแก่การใช้ Intro Skill มากขึ้นนั่นเองนะ ก็คือแบบไม่ต้องรอเกรด Intro Skill เต็มนะครับ ถ้ามี buff Unison อยู่ก็สามารถเอาเข้ามาโดยใช้ท่า Intro Skill ได้เลย ส่วน Stack Incandescent นะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีของท่าไม้ตายของ Jinhsi นะครับ ในท่าที่เป็นมังกรพ่นไฟอะนะ โดยการเก็บ stack ครับก็ง่ายนิดเดียวครับถ้าเพื่อนร่วมทีมของ Jinhsi ครับโจมตีเป็นธาตุเมื่อไหร่ครับก็จะเก็บได้1 stack โดย stack หนึ่งเนี่ยจะเก็บได้ทุกๆ 3 วินาทีด้วยกัน เอาละครับ เป็นไงบ้างครับกับแอนิเมชันแล้วก็ความสามารถ skill ของน้อง Jinhsi นะ ก็ต้องบอกเลยครับว่าน่าจะเป็นตัว damage อีกหนึ่งตัวนะครับที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียว แล้วก็ที่สำคัญครับน้องน่ารักมากๆเลยนะ ใครที่เล็งๆอยู่นะครับ ก็อย่าลืมเก็บเพชรกันไว้ให้ดีๆแล้วกันนะครับ คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์กันใต้คลิปนะครับผม และฝากรบกวนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย